นี่มาดูเตรียมงานเกษตรแฟร์ มาดูดิ มีรถซิ่งด้วยนะนี่ ไม่ไปนั่งนะดูเฉยๆนะ อืมรถซิ่งไง ใช่มันคือรถซิ่ง
อยากชอบ
ใช่รถซิ่งไง นั่งไม่ได้นะยังไม่ได้เปิดให้นั่งเลย อืม มีสิบคัน กำลังลงของนะนี่นี่นี่ดูทางนี้ อืม เล่นไม่ได้ยังไม่เปิดเลยลูกเขายังปิดอยู่ อืมพวงมาลัย
มันมัน
อืม
มันไม่มี
งานจะเริ่มวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับยี่สิบแปดวันศุกร์ ยังเล่นไม่ได้ลูกยังเล่นไม่ได้เขาทำโรงไว้ก่อนยังไม่เสร็จเลย อืมไม่ได้นะ ลงมาก่อนมะ เด็กกลับไม่ได้ ไปเร็ว คุณเจ้าของก็มาแล้วน่ะเห็นไหม ไปไปดูม้าหมุนนี่ม้าหมุนมีม้าหมุนด้วยนะ นี่เขาห่ออยู่อย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไป ลงมาล่างลูก มันมีหลุมมีสายไฟอยู่ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยววันศุกร์เราค่อยมาดูนะ นี่เขาห่อไว้แล้วนะมีม้ามีนก มีเพนกวินมีเต่าด้วยมั้งเต่าน่าจะมีเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวดิเขาเปิดก่อนนี่เขายังปิดอยู่เลย มีม้ามีมีนกด้วยมีเป็ดด้วย
แต่มันมีอันหัวมาก
มีไดโนเสาร์ด้วย
แต่มันไม่อันหัว
เดี๋ยวเขายังไม่เปิดเลยเดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวมาพบกันวันที่ยี่สิบแปดนู่น วันศุกร์ยี่สิบแปดมกรา
ตั้งดีกว่า
นี่น่าจะเป็นตู้เก็บตังค์มั้ง
ไปเก็บตังค์
อืม นี่บริเวณด้านหน้า นี่นี่นี่ลานด้านหน้า ยังไม่เปิดนะลูก
ดูหนู
ไปดูไป อืมเป็นรถซิ่งแบบใหม่เป็นเหล็กเลย เอาคันไหน อืมเป็นแผ่นเหล็กแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กโล่งๆแผ่นเหล็กโล่งมีที่นั่งเดียวนะครับ ที่นั่งเดียว มีแป้นเดียว อืม อืม อย่าลงอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมาทางนี้มาเดี๋ยวไปโดนของมานี่มา
นี่ก็มีนะ
อืม
อันนี้ก็หมุน
มันได้มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวโดนเหล็กนะมานี่มา